สวัสดีค่ะ หนูชื่อฝันฝันค่ะ หนูคิดว่าหนูเป็นผู้ชายนะคะ แต่หนูก็ยังไม่มั่นใจ ขนาดฟุ้งฟิ้งเป็นผู้ชายยังถูกจับเป็นผู้หญิงเลยค่ะ ตอนนี้หนูเล่นจนเหนื่อยแล้ว หนูต้องการจะนอน หนูยังไม่รู้จักชื่อตัวเองนะคะ สักพักคงจะรู้เรื่อง ใครมา ชื่อเล่นของหนูตอนนี้อาจจะชื่อว่าค้างคาวก็ได้ค่ะ เพราะว่าหน้าตาหนูเหมือนค้างคาวมาก ใครมา